3 ไหน
เราไม่รู้ มีคนตั้งมาเพิ่มพันสามสิบแล้ว
เฮ้ยจะดีก็รอกูก่อนดิ ไม่รอกูเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเวียนม่วงมันตะกลางเฮ้ยโดดมาก่อนโดดมาก่อนโดดมาก่อนตรงกู
ดีแล้ว
เดี๋ยวเพิ่ง
โดดลงมาเออนั่นแหละยิง โอ้โหเพื่อนแพ้อีก
แพ้เหรอ
ชั้นไหน
ลงไป
ชั้นสี่
เอ้านึกว่าหน้าตึก
ไม่ใช่หน้าตึก
โอ้โหเห็นศพลงมาหน้าตึก
มันวิ่งเข้าห้องมันวิ่งเข้า
ห้องไหนห้องไหน
อยู่ห้องเก็บอยู่ปืนทะลุอยู่
กูนึกก็ไม่มีอะไร
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไหนเห็นยังเห็นยังห้องตรงข้ามห้องตรงข้าม โกดจบแล้วกู
โดดหนีว่ะ
จบ
มาอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
ชั้นหนึ่งชั้นสองอะไร
ชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่เวทม่วงชั้นสี่เวทม่วงเวทแปด
นี่ไงเออชั้นสี่เวทม่วงอยู่ตรงนี้
มันตายมันตายมันตาย
เอเพดอก เพื่อได้เวียนม่วงดีเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
มาถึงด่าใช่
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
แต่ถ้ามาพ่อมึงไอ้สัตว์เพื่อจะแตก
ไอเพได้ไหมตกลง
ได้ได้คืนได้คืนหมดเลย
ไอ้ที่นี่เวียนม่วงมาจากไหน
Headshot.
พวกมึงจะทำไมโอ้โหรอคนอื่นบ้างเถอะ
ฮะ
อยู่ดีก็ดีที่อ่ะ
ชั้นสามไหนวะ
ร้อนพี่ต้น
สวย
โม้ไอ้เหี้ยเนี่ย
Like a red-headed stepchild. Headshot.
โอ้ยบัง
นี่เวทม่วงอยู่นะ นี่เก็บเวทม่วงกูดิดเลยควาย
มดพันทางขวาพันทางขวา
ไอ้เวทม่วงกูหายอะบ้าน
ลอยเป้า
ว่าพี่โมแตกไม่เชื่อกูพันทางขวากูแตกแตกว่า
ไอ้เวทม่วงกูหายเฮ้ย จบเดี๋ยวด้วยอีกอะ
เฮ้ยพันเอาเพื่อนเหี้ยตกใจ มันลอยเปล่าหาดี
มันไม่ได้ลอยผมยิงมันตายอยู่ข้างบนน่ะเนี่ยมันไอ้เหี้ยนี่มันเกี่ยวของ
มึงยิงมาตายชั้น
ไข่วะหลบ
กูเนี่ยแหละไอ้สัตว์
ๆไหน
หาเวทม่วงดินุ
ก็หาอยู่
มานี่เอาแอร์เพย์คืนของเพื่อนอ่ะเนี่ย
นี่ไง
เวทม่วงอยู่ไหน
ตาหรือเหี้ยอะไรไหนสัตว์
กูหาไม่เจอว่ะ
มาเอาของใครที่แตกด้านบนอ่ะ
อยู่กูนึงเล่นก่อนเฮ้ยโอ้ตายเดินไม่ออก
อยู่ชั้นห้าพี่บ้านมา
อะไรแตก
แอร์เพย์พี่
ไอ้โนเวทม่วงมา
นึงเดี๋ยวกูได้ไอ้สัตว์ควยกลัวอะไรเนี่ยอยู่กับกู
กระโดดอะไรไป
ไอ้บอสไม่ฆ่ากู
กูมองไม่เห็นได้ไงวะ
มานี่แอร์เพย์อ่ะด้านหลังเพื่อน
ไอ้เวลแปดตัวเวลแปดทิ้งมา เวลแปดทิ้งหัวมันต้องทิ้งคือของมัน
อยู่ไหน